อ๋อ
ได้ก็ได้มาตรงกลาง
ให้มันหยุดแต่เกิดมาทางนี้มันก็จะมิกกลับหมุนกลับ โอ้ยสะดุดสะดุดสะดุดก้อนหิน <laughs> มีล้มโชว์ครับ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย <laughs> ขอตัวช่วย เอารถเข็นมาเลยไหม เออ ไฟเขี่ยออก อันนี้เขาก็เรียกคานคอดินเหมือนกันใช่ไหมคานคอดินกำแพง โอ้โหตั้งกำแพงครับ ยาวไป แถวไอ